เพื่อนๆเป็นกันไหมคะ เวลาคีบตุ๊กตาเสียเงินฟรีตลอดไม่เคยหนีบได้เลย แต่รอบนี้กิโกะขอมาลองใหม่ค่ะ เพราะมีคนบอกว่าเครื่องที่นี่หนีบได้แน่นอน แบบนี้ก็ต้องรีบเลย ขอแลกเหรียญหยอดตู้ชุดใหญ่เลยค่ะ ตอนเข้ามาถึงกิโกะตื่นตาตื่นใจมาก ของในตู้ที่นี่มีของแปลกๆเพียบเลย มีทั้งน้ำมัน น้ำส้ม ไข่ไก่ เกี๊ยวซ่า ตุ๊กตา กล่องจุ่ม ขนม ไอติม คือของที่แตกได้หรือต้องแช่ตู้เย็น เราจะต้องคีบของในตู้ให้ได้ก่อน และถึงจะเอาไปแลกเป็นของรางวัลจริง อย่างเช่น ตู้ไข่ไก่ เราต้องคีบกล่องใส่ไข่ให้ได้ก่อนค่ะ ตู้เกี๊ยวซ่า เราก็ต้องคีบพวงกุญแจตุ๊กตาเกี๊ยวซ่าให้ได้มาตามจำนวนที่เขากำหนด แล้วถึงจะเอาไปแลกเกี๊ยวซ่าของจริง แบบแช่ฟรีซตอนจบค่ะ
โอ้ไม่โดนตรง
ไฮไลท์สุดก่อนกลับบ้าน ไปลองคีบตู้ปลาจริงค่ะ เราจะต้องช้อนปลาสีส้ม ให้ได้เพื่อจะเอาไปแลกกล่องสุ่ม ซึ่งมันยากมาก เพราะปลาว่ายน้ำหนีเราตลอดเลย และมีทั้งปลาสีดำ สีส้ม กฎคือต้องช้อนให้ได้สีส้มเท่านั้นค่ะ เราพยายามกันอยู่หลายรอบเลย สุดท้ายก็ช้อนปลาสีส้มได้พร้อมกันสองตัวค่ะ แทบจะกรี๊ดร้านแตกเลยค่ะ ดีใจมาก ได้กล่องสุ่มตัว secret กลับมาด้วยนะ เล่นคีบตุ๊กตารอบนี้ ได้ของกลับมาบ้านเพียบเลย สนุกสุดๆค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวต่อยปล่อยปล่อย
จะตายไหมเนี่ย
ปลาส้ม
ให้ต้องให้เขามาช่วย
สองตัวสองตัว
พี่ไหม
แล้วสองตัวเลยค่ะ เราได้สองกล่องเหรอคะ
โย
โอ้ย
ได้
ตัวสุ่มนะ
เอาเดิน
ส่งอีกรอบ
อันนี้น่ารัก
นี่นี่มันมีมันแล้วแต่ว่าเราจะ
อันนี้
อันนี้กับ
เออ
แค่เดียว
นี่นี่มีสอง อันนี้โพนี่
เออเอานี้ไหมสองอัน
เออนี้
ใช่ค่ะ อ่ะสองอันนี้อ่ะ
สองอันนี้ เย้
เย้ ให้น้องมัน
ให้หนูไป
ได้ไข่กับเกี๊ยวซ่า
ไอเกี๊ยวซ่าเป็นยังไง
เกี๊ยวซ่า
อ๋อ
แฉะเฮ้ยอันอันนี้หนูชอบ
อ่ะแกะเลย
อันนี้ได้อันแรก
นี่เกี๊ยวซ่าเนี่ย
นี่ นี่น่ารักมาก
เฮ้ยนี่น่ารัก มันเอาออกมาไม่ได้หรอ
มันเอามาไม่ได้มันติด
ใช่ใช่ใช่อุ้ยน่ารัก
ตัวไหน น่ารัก
ไหนของ
อุ้ยหนูได้ตัว secret
ไหน
เอาหน่อย
หนูดัน หยิบได้ตัว secret ซะด้วย
เออ
secret คือตัวที่ดีที่สุดใน
secret เลย